สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจ ที่พันแก้ว รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสาม นะครับ
นะ
การบ้านข้อที่หนึ่งนะครับ integrate y dx บวก x กำลังสอง dy เมื่อ c เป็นเส้นตรงผ่านจุดลบห้าลบสามถึงศูนย์ สอง นะครับ เรากำหนดให้ r เท่ากับ x หนึ่งบวกปลายลบต้นนะครับ i และ y หนึ่งบวก
มีมาล่า
y
มาตามแล้วกูมา
ปลายลบ y ต้นนะครับ j จะได้เป็นลบห้าบวกห้า
โอ้ยเหี้ยซีซีเยอะไอ้สัตว์
t นะครับ
ซีซีเยอะไอ้สัตว์ซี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 เยอะไอ้สัตว์
และ ลบสามบวกห้า t นะครับ
ซีซีเยอะไอ้สัตว์
คือ y
กินนะเก็บงานดิ
ในส่วนของ r prime นะครับ จะได้
กูตายนะมึงเก็บงาน
ห้าบวกห้านะครับ ห้า i บวก ห้า j นะครับ
นี่ผมแดงเลยไป
เนี่ย
จากนั้นหาขอบเขตนะครับ เอา x มาเท่ากับ x ตัวนี้นะครับ
เหี้ยโอ้ยโดนสตัน
ตาแดง
แล้วแทนค่าตัวหน้าเข้าไปนะครับ
มากันฟอง
จะได้ t เท่ากับศูนย์และแทนอีกอันหนึ่งคือแทน x ตัวหลังนะครับ จะได้ t เท่ากับหนึ่งนะครับ ขอบเขตคือศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ
ไม่ซื้อไม่เยอะ
จากนั้นเรามาหาเลยนะครับ อินทิเกรต y dx บวก x กำลังสอง dy นะครับ จะได้เป็น อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งลบสามบวก ห้า t i บวก ยี่สิบห้าลบ ห้าสิบ t บวก ยี่สิบห้า t กำลังสองนะครับ
ไปไป ทุกคนกำลังไปช่วย
dot กับ r นะครับ r prime dot กับ r prime
ไม่ได้ใครเลยที่นี่ร้านหมดไอ้สัส
ห้า i บวก ห้า j นะครับ
เปิด
และจะได้เป็น
มาเปิดแท้
อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งลบสิบห้าบวก ยี่สิบ t i
กูอยู่
และ ยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าลบสองร้อยห้าสิบ t บวก ร้อยยี่สิบห้า t กำลังสองนะครับ j dt จากนั้นเราก็อินทิเกรตเลยนะครับ จะได้เป็นลบสิบห้า t บวกยี่สิบห้าส่วนสอง t กำลังสองบวกร้อยยี่สิบห้า t ลบสองร้อยห้าสิบ t ส่วนสองบวกร้อยยี่สิบห้าส่วนสาม t กำลังสามนะครับ และขอบเขตคือศูนย์กับหนึ่งกับศูนย์นะครับ คำตอบที่ได้คือ สองร้อยสามสิบห้าส่วนหกนะครับ ในข้อที่สองนะครับ จงหา อินทิเกรต x บวก y dx บวก xy dy เมื่อ c เป็นเส้นตรงจาก หนึ่ง สอง ถึง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ r เราจะได้ หนึ่ง ลบ t
ไป
i นะครับคือ x นะครับ
ตายแล้วแบบนี้อย่างเหี้ย
ไปสุด ไปสุด เอาดิ
และบวกกับ
ไป
สอง ลบ สอง t j นะครับ
อลิสอะไรเนี่ย
คือ y ส่วน r prime เราจะได้ ลบ i ลบ สอง j
เอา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 ตาย
ขอบเขตเหมือนเดิมนะครับ
ผมยืนให้รับ ผมยืนให้รับรับออก
มันไม่ออกไง
เอาตัวหน้า
โอ้โห
จุดเริ่มต้นเท่ากับ
เย็นมันอันตีออกได้
x ตัวนี้นะครับ
อืม
มันไม่อันตีออก
จะได้เท่ากับ t เท่ากับศูนย์ และ x ของจุดปลายนะครับ
จะเท่แล้วเพื่อน
เท่ากับ x ตัวนี้นะครับ เราจะได้เป็นศูนย์ลบศูนย์เท่ากับหนึ่งลบ t และ t เราจะได้หนึ่งนะครับ เรามาหากันเลยนะครับ อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่ง x บวก y dx บวกกับ xy dy dot กับลบหนึ่ง i ลบ สอง j นะครับ dx dt นะครับ จากนั้นเราจะได้อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่ง หนึ่งบวก ti นะครับหนึ่งบวก t หนึ่งลบ t บวกสองลบ สอง t i นะครับ dt บวกกับหนึ่งลบ t คูณกับสองลบ สอง t
ไม่ยอม
j นะครับ
กู
ดอทกับ
ไปทำอีไล่ตัว
ลบหนึ่ง i ลบสอง
โอ้ยเหี้ยโดนผลัก
j นะครับ แล้วเราจะได้
เรื่องริมอาจารย์ออกปะ
สาม
ไม่อยู่จังหวะนั้น
ลบ
ฮะ
สาม t นะครับ
อ่า
บวกกับสองลบ สี่ t บวกสอง t กำลังสองนะครับ ดอทกับลบหนึ่ง i ลบ สอง j นะครับ dt
โอเคเก้า
เมื่ออินทิเกรตมาแล้วนะครับ
ไม่รออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะได้
ลา
ลบ เจ็ด t บวก สิบเอ็ด t ส่วนสอง t กำลังสองนะครับ
สีชื่อด้วยนะไม่ใช่สี
ลบกับ สี่ส่วนสาม t กำลังสามนะครับขอบเขตหนึ่งกับศูนย์นะครับ
เรา
คำตอบที่ได้จะได้เท่ากับ สิบเจ็ดลบ
เก้า
สิบเจ็ด ส่วนสามนะครับ ส่วนในข้อที่สามนะครับ
เดี๋ยว
จงหาอินทิเกรต x กำลังสอง y ds นะครับ เมื่อ c เป็นครึ่งบนของวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ x กำลังสองบวก
เนี่ยยอมอะไร
y กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะครับ จะอย่างแรกเราหา r นะครับ
โอ้
จาก
กองทัพมัน
หนึ่ง cos t i
อืม
บวก หนึ่ง sin t i หนึ่ง cos t หนึ่ง cos t เท่ากับ x นะครับ หนึ่ง sin t เท่ากับ y นะครับ ในส่วนของ r prime เท่ากับ
อืม
ลบ sin t นะครับ บวก
อะไร
cos t j นะครับ
เหี้ยเอ้ยไปไม่ถึงมัน
แล้วเรามาหา absolute ของ r prime นะครับ เราจะได้ หนึ่ง นะครับ
เฮ้ยไม่มีตัวไม่มีตัวตีป้อม
จากโจทย์นะครับ
อะไรอ่ะ
integrate x กำลังสอง y ds นะครับ เราจะได้
ได้เลย
integrate x กำลังสอง y
เอาเรื่อง
คูณกับ absolute r prime นะครับ
ตรงนี้
dt ขอบเขตคือ ศูนย์ ถึง
เหี้ยแม่งฟันแม่งแย่งฟันเลยกูไม่มีตังค์
พายนะครับ เราจะได้ cos กำลังสอง t คูณกับ sin t dot หนึ่ง